อย่างไรเราถึงจะปลื้มเวลาที่เราทําบุญใช่ไหมจ๊ะจ้าใจใสยใจส,สบายสบายแล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำใช่หไหมจ๊ะเราเต็มใจทําสมัครใจทำนี่เนาะเกิดใจทั้งดวงเนะี่ยมีเราอยากจะให้อยากจะทําทานอยากจะสร้างบารมีต้องแต่ตอนที่ใจใสใสเนาะตอนใจใสใจสบาย ความปลื้มก็เกิดขึ้นอย่างง่ายที่จริงเราก็มีความปลื้มกันอยู่แล้วแต่ยังไม่ชัดเจนเราจรึงมีความรู้สึกเหมือนเราเรานึกไม่ออกเพราะฉะนั้นหลังจากทำแล้วก็ต้องมานึกทบทวนบ่อยๆนะจ๊ะของทบทวนณจุดที่สบายต้องอี้นะที่สบายกายสบายใจ เดี๋ยวความปลื้มจะค่อยๆขยายจากใจของเราสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อกายของเราโอ้นี่ขนคิ้งลุกนลนาะกายเบาใจเบาตัวลอยลอยตัวห้อยหอยเดี๋ยวแสงสว่างก็เกิดอ้ายิ่งปลื้มหนักขึ้อีกแสงสว่างเกิดดวงเกิดองค์พระเกิดเห็นภาพปลายการใหญ่เลย นี่เจ้าเพราะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะปลื้มเจ้าแล้วทบทวนไป,ไปอยๆอาถูกต้องมากเจ้า